เวียดนามชื่นชม หลังบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีโชว์ฟอร์มโดดเด่นในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีโชว์ฟอร์มโดดเด่น หลังพาทีมไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต ทั้งตบดักเสิร์ฟเอสหยอดสวย ทำไปคนเดียว ยี่สิบเอ็ด คะแนน เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้จากแฟนกีฬาชาวเวียดนาม บอกว่าบอลแรกสวย บินสูง ตบเร็ว แรง อันตรายมาก โดยเฉพาะลูกหยอดหวานมาก แข็งแกร่งเหมือนค้อน มันเป็นเรื่องจริง เด็กคนนี้ครบเครื่องมาก อายุน้อยแต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า บุ๋มบิ๋มสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่กระโดดได้เบาเหมือนนก ฉันหวังว่า โฟร์ที จะทำได้แบบนั้นบ้าง มันจะช่วยประหยัดแรงได้มาก สิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าวิธีซ้อมของเวียดนามยังแย่กว่าไทย มีชาวเวียดนามเข้ามาตั้งคำถามว่าระหว่างชัชชุอร โมกศรีและโฟร์ที ใครดีกว่ากัน มีคนเข้ามาตอบคำถามนี้ว่าเขาแข่งระดับโลกมากกว่าโฟร์ที เขาสามารถไปเล่นที่ลีกตุรกีได้ เขาชนะผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่าได้ การฝึกซ้อม อุปกรณ์และการเก็บตัวดีกว่ามาก ในความคิดผมคิดว่าดีกว่าโฟร์ทีเล็กน้อย ความคิดเห็นนี้จากชาวไทยบอกว่าถ้าเทียบบุ๋มบิ๋มกับโฟร์ที ส่วนตัวกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าบุ๋มบิ๋มดีกว่า เกมรุกคือส่วนที่ดีที่สุดของโฟร์ที ซึ่งเราไม่ได้ด้อยกว่าเลย ไม่ได้ต้องพูดถึงบล็อกหรือรับที่แทบจะเป็นลิเบโร่คนหนึ่งไปแล้ว ใดๆก็คือการเจอเกมระดับโลกมากกว่า ไม่ต้องพูดไปถึงในวันที่บุ๋มบิ๋มเล่นไม่ออก ทีมยังมีคนมาหมุนแทนได้ แต่โฟร์ทีคือแบกไปเถอะ ศักยภาพผู้เล่นทั้งทีมก็ดีกว่า แต่ก็นั่นแหละอันนี้เทียบกับเวียดนาม ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นจุดอ่อนเราก็มี คือทีมสำรองเรายังเทียบกับสำรองทีมญี่ปุ่นไม่ได้ ของเราเหนียวแล้วญี่ปุ่นโคตรเหนียว ความคิดเห็นนี้บอกว่าบอกมาแต่ไหนแต่ไร การเล่นส่งชัชชุอรเขาเหมือนนักกีฬารุ่นพี่ การผสมผสานระหว่างจูถิงของจีน ผสมคิมเกาหลี แต่จะมีความต่างเป็นตัวตนชัชชุอร คือยิ้มร่าเริงสนุกสนานเฮฮา ไม่เครียดในการเล่น สร้างบรรยากาศในทีมดี ทำให้เพื่อนร่วมทีมไม่เครียด เล่นดีไปด้วยกัน สุดท้ายทีมจะชนะ ดูดีๆครับ ลูกเซียนติดทีมชาติ ห้อยท้ายแม่เซียนไปแต่อายุ สิบสี่ ความคิดเห็นนี้บอกว่าบุ๋มบิ๋มเล่นโยคะทำให้เส้นเอ็นกล้ามเนื้อยืดหยุ่นมาก ทำให้ตลอดฤดูกาลลีก บุ๋มบิ๋มไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น เว้นแต่อาการเจ็บป่วยตามฤดูกาล ความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องแข็งแกร่งเกินไป และอายุยังน้อยมาก แต่ตอนนี้มีน้องเฟิร์นเป็นน้องที่เจริญรอยตามมาแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าการติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ไม่ใช่จะเก่งแบบฟลุก ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ บาดเจ็บมามากมาย ไม่ใช่โชคช่วยฝึกมาล้วนๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าบิมต้องดวลกับโฟทีเล่นคล้ายๆกัน หนักเบาคล้ายๆกัน อยู่ที่ไหวพริบละใครจะดีกว่ากัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าบิมกับโฟทีอย่าไปเทียบกันเลย ต่างคนต่างมีดี โฟทีเขาเป็นทุกอย่างให้ทีมเวียดนามชนิดขาดไม่ได้ แต่บิมครบเครื่องระดับโลก ความคิดเห็นนี้บอกว่าบุ๋มบิมกระโดดสูงเล่นเร็ว ตีเร็ว ตีไวแทบมองไม่ทัน และตบเหนือบล็อกด้วย แต่เมื่อวานเท่าที่ดูคือมือเซตยังเซตได้ต่ำไป จึงต้องแก้ไขและปรับให้เข้ากันมากกว่านี้ เพื่อความเป็นทีมเวิร์ค ความคิดเห็นนี้บอกว่า วี เอ็น แอล บุ๋มบิมจะโหดกว่านี้เยอะ ซีเกมส์แค่สนามซ้อมเท่านั้น ความคิดเห็นนี้บอกว่ายังไม่ได้โชว์อะไรเลยเวียดนาม บุ๋มบิมเพิ่งบินกลับจากตุรกียังไม่ได้พักเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าทีมหลักพัฒนาฝีมือขึ้นนะทุกตำแหน่งเลย ก็หวังว่าจะสามารถล้างตาให้ทีมสโมสรได้สำเร็จ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าต้องการจะโลดแล่นอยู่ในระดับโลก ก็ควรจะเน้นสร้างนักกีฬาตำแหน่งเซตเตอร์ที่เก่งคล่องแคล่ว ฉลาดและแข็งแกร่งที่สามารถทดแทนกันได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้ดูแล้วน่าเป็นห่วงมากสำหรับเซตเตอร์ไทย ผมเกรงว่าซีเกมครั้งนี้จะเสียทีให้กับเวียดนาม เพราะเซตเตอร์ไม่เก่งพอ แต่ถ้าครั้งนี้รอดได้แชมป์แล้วก็ควรจะเร่งรีบสร้างนะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆดูแล้วไม่น่าห่วงเท่าไหร่ สู้ๆนะสาวไทยขอให้สมหวัง คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ